สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้ นะครับ เฮาพามากินซั่วข้าวปุ้นครับพี่น้องครับ นี่ข้าวปุ้นมาจากตลาดนะครับมา แกะก่อนพี่น้อง โอ้ นะครับ ทางปีเป็นใส่มาจังสี่ครับมาแกะนำกันครับผม ใส่มันเบิดนี่โอ้ย ตกใส่แล้วกันนะ ขอโทษที่ห่างหายไปนานนะครับ มื้อนี้กลับมาแล้วนะครับ ปึ๊บหมูย พี่น้องเอ๋ย นะครับเดี๋ยวเห็ดให้มัน แตกออกจากกันก่อน อืมเอาไปใส่ตู้เย็นพี่น้องลืมข้าว อืม เป็นก้อนโคโลคิเลเลยบาดนี่ โหนะ บ่เป็นหยังครับผมแซ่บคือเก่า <laughs> นะ แข็งปั่นหินบาดนี้พี่น้อง <laughs> โอ้ มันอิหยังเนาะอืม เนาะ เพิ่นได้ ถั่วงอกมานำครับแต่บ่ใส่ครับบ่มักปานใด เนี่ย ใส่น้ำใส่น้ำ อืม น้ำราดลงไปครับผม เนี่ยชวบ เนี่ยเอาไว้ทั่วครับ เดี๋ยวมันสิบ่พอเพราะว่ามันมีส่ำนี้นะครับ <laughs> เนี่ย โอ้ยน้องเลย อืม เดี๋ยวโคเล่เขาให้มันเข้ากันก่อนครับ อืมพี่น้องเลย เนี่ย โอ้คันใหม่ๆนี่ ว่าสั่นเลยเหรอพี่น้องเลย คนให้เข้ากัน อืม มา สิ่งที่ขาดบ่ได้ครับพี่น้องเพิ่มรสชาติ นะครับ น้ำปลาร้าใส่จักหน่อยนะครับ ที่หาดลงไปครับ บ่น้อยหรอกมั้ง <laughs> เอาเอาซ้ำนี้ก่อนโอ้ยนะครับ พริกครับพริกเนี่ยครับพริกบักคักๆเลยครับ อืม ใส่ลงไป มักเผ็ดก็ใส่หลาย ย่านเผ็ดก็ใส่หน่อยๆเอานะครับ เอา เพิ่มรสชาติอีกนะครับ เนี่ย น้ำตาลนะครับ เนี่ย ส่วน ผงนัวนั่นบ่ใส่ครับเป็นใส่ในน้ำมาหลายแล้วนะครับ <laughs> เอามาครับคนให้เข้ากันก่อน โอ้ยน้ำลายแตก พี่น้องเอ๋ย เข้ากันแล้ววันนี้ ลองเบิ่งพี่น้องสูตรนี่ แซ่บ นะครับ เดี๋ยวชิมก่อน ขาดปลาแดกไปน้องเลย ใส่ลงไปอีก ฟาบไป โอ้ยคักหลาย อืมหน่อยเนาะจางกระตูดแล้ว มาพี่น้องครับบานนี้ มาแซ่บไปนำกันครับ เดี๋ยว ห้วยแตงจังหน่อยครับ พอมันคือเนาะครับเนาะ เนี่ย แตงนะครับ เนี่ย แล้วก็มีบรอกโคลีนะครับเนาะเนี่ย นะครับ มีเห็ดจังหน่อยนะครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมา แซ่บๆไปน้ำไอ้ไปทั่วทิพย์ทั่วแดนอีสานครับผม มาพี่น้องครับ โอ้ จะแซ่บแห้ง มาครับมา อือหือ อืม พี่น้องเอ้ย อืม เอาแรงครับผม มันพักหน่อยก็เก่าเนี่ยแหละมาครับผม คำใหญ่ๆครับพี่น้องครับ มาแซ่บๆไปน้ำไอไปครับผมมา อือหือ อืมบรอกโคลี จัดลงไปครับ บัดตัวอยู่ลมปากครับเนี่ย มามาครับผมคุณนะอืมพี่น้องเอ้ย มาอะไรครับผม อืม อืม เห็ดลวกครับ อืม แซ่บ <laughs> มา มีอีกบ่ครับพี่น้อง <laughs> อืมคักหลาย ว่า กินไปแล้วท้องห้องจอกๆอยู่เนาะ อืม แตงกวาครับผม อืม เข้าไป อืม พี่น้องที่มาเห็นคลิปนี้ตอนจากโมงกะ คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยครับผม นะครับ อืม อืม ทักทายกันได้ครับผม <laughs> บกาดดอก <laughs> อืม อืม เบิดสวยอ่ะ อืม แซ่บแซ่บ เข้าไป อืม เห็ดกันยังครับ อืม แกง ครับ อืม เดี๋ยวแรงครับมัน แซ่บหลาย อืม แซ่บ เอา ครับ จังไดกะ ต้องขอขอบคุณเด้อครับผู้ที่มากดติดตามแล้วนะครับเนาะ สำหรับกะผู้ที่มาเห็นคลิปนี้กะ ต้องเนาะครับซอยกันพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นจักหน่อยเนี่ยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้กะไอ้ไปทั่วทิศทั่วแดนอีสานนะครับก็สิขอพ่อเพียงแค่นี้ก่อนเด้อครับพี่น้องครับขอบคุณในการรับชมหลายๆครับผม